คลิปนี้เป็นการรีวิวตัวนี้ขวด Owala นะหรือว่า Owala อะไรก็แล้วแต่จะเรียกเป็นรุ่นใหม่เลย Kid FreeSip ชื่อมันอาจจะเป็นคำว่า Kid นะแต่จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็น Kid หรอกมันก็คือถ้าคุณชอบขวดไซส์เล็กเนี่ยคุณก็ใช้ได้เหมือนกันมันก็คือขวด Owala FreeSip รุ่น สิบหก ออนอ่าออกแบบมาเพื่อให้แบบเด็กสามารถเอาไปใช้ได้ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนนั้นเนี่ยมันจะเป็นรุ่น สิบเก้า ออนที่แบบเล็กสุดเด็กก็ยังอาจจะรู้สึกใหญ่อยู่ถ้าเด็กจะเอาไปใช้แต่จริงๆก็ถ้าเด็กโตก็ใช้นะหลานผมก็เอาไปใช้แล้วเขาชอบมากแต่ตอนนี้สำหรับเด็กที่แบบเล็กลงหน่อยอ่าแล้วก็แบบไม่อยากแบกของหนักก็จะมี สิบหก ออนตัวขวด Owala เนี่ยมันเป็นขวดที่แบบฮิตมากๆเลยฮิตแบบเกินคาดหมายเสียงตอบรับดีมากคนซื้อแล้วซื้อซ้ำเยอะมากเพราะว่าซื้อไปแล้วติดใจแล้วซื้อซ้ำซื้อไปใช้เองซ้ำๆบางคนก็ซื้อเปลี่ยนสีบางคนก็ซื้อไปให้ญาติเอาไปให้พี่น้องอะไรก็แล้วแต่เยอะมากจริงอันนี้ขอบคุณมากเลยแล้วทุกคนก็เรียกร้องให้เอาสีเอารุ่นเพิ่มเข้ามาเราก็เลยพยายามเติมอันนี้ใหม่ล่าสุดเอามาถึงแล้วเป็นรุ่น Kid FreeSip สิบหก ออนก่อนหน้านี้มันจะมี สิบเก้า ออน ยี่สิบสี่ ออน สามสิบสอง ออนอ่าประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเรียงให้ดูอ่าอันนี้คือ สิบหก สิบเก้า ยี่สิบสี่ สามสิบสอง แล้วก็มี สี่สิบ อีกรุ่นหนึ่งนะวันนี้ไม่ได้เอามาอ่าเนี่ยก็จะเรียงไซส์ขึ้นมาแบบนี้อ่าซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีหลายคนที่ถามถึงไซส์ที่สามารถใส่ในช่องวางแก้วในรถยนต์ได้ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าแบบ play safe หน่อยก็ต้องเป็นไซส์สิบเก้าส่วน ยี่สิบสี่ เนี่ยใส่ได้เหมือนกันถ้าช่องใหญ่หน่อยหรือว่าถ้าช่องปกติเนี่ยก็จะสามารถใส่ได้แต่อาจจะแบบเรียกว่าลอยๆนิดนึงไม่ถึงแบบลงถึงก้นของช่องใส่แก้วนะอ่าประมาณนี้แต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็จะเรียกว่าใส่ค่อนข้างยากละก็ต้องเป็นแบบช่องใหญ่พิเศษจริงๆถึงจะสามารถใส่ได้อ่าซึ่งณตอนนี้ไซส์สิบหก ออนสามารถใส่ได้เหมือนกันเพราะว่าโดยลักษณะแล้วเนี่ยขนาดใกล้เคียงหรือว่าขนาดเดียวกันนี้เราเทียบไซส์ให้ดูระหว่างตัว สิบหก ออนกับ สิบเก้า ออนเห็นไหมก็จะประมาณนี้อ่าแต่ตัวตูดเนี่ยมันจะแทบจะเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการเอาไปใส่ในรถก็สามารถใช้ได้ก็สามารถ ใส่ช่องในรถได้สบายๆอ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรากลับมาที่ไซส์ สิบหก ออนของเรานะอ่าตัวไซส์ สิบหก ออนนะวันที่ผมรีวิวตอนนี้มีออกมาทั้งหมดห้าสีนะสีเขาก็จะแบบ colorful ตามสไตล์ Owala อยู่ละซึ่งสีเขาจะมีความเก๋นะมันจะแบบเป็นชื่อแล้วแบบเด็กๆเขาจะชอบอย่างลูกผมเนี่ยก็ยึดขวดนี้ไปละก็จะเป็นสี Bunny Business อันนี้จะเป็นสีดำแบบนี้เขาจะเรียกว่า Sea Monster อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็น Spishy Splashy ตัวนี้จะเป็นอ่า Sandbox แล้วก็ตรงนี้เป็น Snow Dragon นะอืม เขาจะแบบมีชื่อที่แบบว่าทำให้มันเก๋ๆอยู่แล้วเป็นสไตล์ของ Owala แบบนี้เนื่องจากไอ้ขวดเนี้ยมันเป็นขวดที่ให้เด็กใช้ได้เพราะฉะนั้นจะให้ผมมารีวิวคนเดียวก็อาจจะดูแบบตอบโจทย์เด็กจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาดูป่ะ อ่ะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะเป็นคนที่ได้ใช้ขวดมาแล้วนะได้ test มาตั้งแต่ตอนที่เป็นขวดใหญ่แล้วแล้วก็ชอบมากแนะนำตัวค่ะชื่ออะไรคะ
นิทานค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
ห้าขวบค่ะ
อ่าโอเคนิทานเนี่ยเขาก็มีแก้วของเขาที่เป็นแบบทั้งเก็บความเย็นไม่เก็บความเย็นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเดี๋ยวผมให้ดู อ่าพวกนี้ก็คือขวดที่นิทานเขาใช้อ่าก็คือยังใช้อยู่ปัจจุบันซึ่งจริงมันมีเยอะกว่านี้นะอันนี้คัดมาเฉพาะอันที่อยู่ในตู้ที่ต้องสามารถหยิบมาได้อันที่แบบไม่ได้ใช้แล้วตอนเด็กๆก็เก็บไปเขาก็ใช้พวกนี้สลับกันไปทีนี้เขาก็ได้มาลองใช้ไอ้ขวด Owala ของผมเนี่ยซึ่งจริงมันก็คือเป็นขวดลักษณะนี้แต่ใหญ่กว่าผมก็มีหลายไซส์อย่างที่เห็นตอนแรกนะเขาก็รู้สึกเอ้ยชอบมากแล้วก็อยากได้บ้างแต่ว่ามันใหญ่ไปไงจนกระทั่งเนี่ยมันออกไซส์นี้มาปุ๊บเนี่ยพอเขาเห็นเขาก็บอกขอจองเลยก็คือเป็นคนแรกที่ได้ขวดนี้เลยสีที่นิทานเลือกก็คือสีไหนนะขวดไหนของนิทาน อ่าขวดนี้ใช่ไหมชื่อสีคือ
บันนี่บิสซิเนส
โอ้โหชื่อ Bunny Business อ่ะก็คือจำแม่นเลยนะเป็นสี Bunny Business ส่วนอันนี้เป็นของ ใคร
บาบา
อ่าของอาปาชื่ออะไร
อืม
Sea Monster
ซีมาสเตอร์
เออพอได้มาเนี่ยเขาก็ชอบมากมันมันดูดง่ายไงเนี่ยพวกเนี้ยก็จะแบบไม่ค่อยได้ใช้ละก็จริงๆก็ยังมีสลับสลับกันบ้างนะแต่ก็จะชอบใช้ขวดไหนสุดตอนนี้ อ่าใช่ตอนนี้ก็จะชอบใช้ขวดนี้สุดแต่ก็มีสลับบ้างเล็กน้อยอ่า อ่าเดี๋ยวอันนี้เก็บไปก่อนนะโอเค อืม โอเคก็กลับมาที่ขวดของเรานะก็คือเป็นไซส์สิบหกออนซ์ให้ดูว่าอ่ะจริงๆอย่างเงี้ยอย่างเด็กๆเนี่ยเขาก็ใช้งานกันยังไงเนี่ยคือสิบหกออนซ์เนี่ย
แล้ว
อ่าเขาก็จะสามารถ เปิดได้นี่อันนี้เปิดแบบล็อกปิดล็อกได้เลยนะ ปึ๊บอ่าแล้วก็เปิดออกมาสามารถกินได้ไหมหิวน้ำทำไง โอ้โหอ่ะกินน้ำอ่ะอันนี้แบบดูดใช่ไหมอ่า โอ้ยกดื่มด้วยโอ้โหนี่เห็นไหม ก็คือเวลาแบบเขาเหนื่อยๆเนี่ยอยากกินน้ำเยอะๆเขาจะยกดื่มเอาแล้วก็เวลาหิวน้ำปกติก็ใช้ไง
ดูด
ดูดเอาใช่ป่ะในรถก็สามารถดูดเอาได้เพราะจะได้ไม่กระแทกเนาะนี่ที่บอกเขาจะมีตรงนี้เป็นรูสำหรับดูดผ่านหลอดแล้วก็ตรงนี้สำหรับยกดื่มเป็นสิ่งที่แบบหายากในขวดอื่นที่เขามีมาเนี่ยส่วนมากมันก็จะแบบได้แบบเดียวนะแล้วก็เวลาอันนี้เอาไปโรงเรียนมันอาจจะไม่มีหูหิ้วนะส่วนมากของนิทานเขาเป็นแบบใส่กระเป๋าไปอยู่ละเออหรือไม่บางทีถ้าจะพกเขาก็จะไปซื้อพวกไอ้ที่เป็นแบบตัวถุงที่เอาไว้สะพายได้ทีนี้เวลาอยู่โรงเรียนอ่ะมันก็จะต้องแบบมีเติมน้ำไงเพราะว่าไซส์เนี้ยยังไงมันก็อยู่ไม่ทั้งวันอยู่ละเวลาอยู่ที่โรงเรียนทำยังไงเวลาไปเติมน้ำคุณครูให้ทำยังไง
ต้องทำเองหมดเลยแล้วต้องพยายามเปิดเองด้วยถ้าไม่ได้จร
หมุนเองด้วย หมุนิเปิดเองด้วย
งๆ ใช่
อ๋อเนี่ยซึ่งบางทีมันก็เปิดได้ไหมถ้าเป็นแบบแน่นๆ
ไม่ได้
บางทีก็ไม่ได้ใช่ป่ะถ้าเป็นตัวเนี้ยที่เราเอาไปใช้ที่โรงเรียนเราทำไง อ่าปึ๊บอ่า
แล้วก็ตึง
อ่าแล้วก็ไปตรงก๊อกใช่ไหมนี่อันนี้เป็นก๊อกอ่าก๊อกปุ๊บอ่าเราก็รูมันใหญ่ใช่ป่ะเราก็ลงตรงรูได้เลยปึ๊บนิทานก็สามารถเอา ขวด ไปลองอยู่ใต้ที่เป็นก๊อกน้ำดื่มอ่ะเราก็กดแล้วให้มันไหลลงไปได้เลยก็ไม่ต้องเปิดฝาใช่ไหมอันนี้ก็จะเหมาะกับเด็กอนุบาลที่แบบเอาต้องดูแลตัวเองเรื่องแบบง่ายๆพวกนี้เด็กอสามเขาจะต้องแบบเออเติมน้ำเองอะไรอย่างนี้ละซึ่งบางทีต้องเปิดฝาเองบางทีเปิดไม่ได้เพราะว่าเขาต้องเดินถือทุกอย่างไปเองใช่ไหมบางทีก็ทำหล่นหรือบางทีบิดกลับก็บิดไม่แน่นหกอีกอันเนี้ยก็เลยเป็นจุดที่แบบ work มากสำหรับให้เอาไปใช้อ่ะเพราะว่าปากขวดเนี่ยมันกว้างก็จะประมาณนี้แล้วก็การจับถืออ่ะถือดูเห็นไหมเนี่ยก็ถือได้สะดวกใส่มือก็จะสามารถจับได้พอดีเลยนี่เห็นไหม นะสำหรับ
แบบนี้ก็ได้
อ่าประมาณนี้ล็อกก็ล็อกได้เวลาแบบอ่าอยาก
ล็อกก็คือแบบนี้ถ้าเปิดล็อกก็แบบนี้
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเราบิดให้มันแน่นอยู่แล้วแล้วใส่กระเป๋าไปโรงเรียนเนี่ยเขาก็ไม่ต้องไปเปิดละเพราะฉะนั้นมันก็จะแน่นตลอดแล้วก็ไม่หกในกระเป๋าแน่นอนอ่าเนี้ยก็แบบเหมาะสำหรับคนที่ให้ลูกๆนะอันนี้เหมาะมากเลยจริงๆที่ไทยเขาใช้รุ่นที่ของแบบผู้ใหญ่เนี่ยมาตั้งแต่แบบ ก่อนหน้านี้ละพอได้ขวดเล็กมาก็เลยเป็นของตัวเองละสรุปว่าสำหรับตัวเนี้ยนิทานเป็นไงชอบมากไหมตอนนี้
ชอบนี่จะไม่อยากใช้ตัวอื่นเลย
โอ้โหไม่อยากใช้ตัวอื่นเลยใช่ไหมนี่นะฮะก็เป็นคำยืนยันจากน้องนิทานนะฮะเด็กอสามอายุกี่ขวบอีกทีนึง
ห้า
ห้าขวบนะครับผมยังไงเดี๋ยวให้นิทานไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวเรารีวิวกันต่อเมื่อกี้ในส่วนของการใช้งานของเด็กเนี่ยก็ประมาณนั้นส่วนการที่ผู้ใหญ่ใช้ขวดเนี้ยสามารถใช้ได้เหมือนกันอย่างที่บอกเพราะว่าบางทีเราก็อยากได้ขวดไซส์ compact หน่อยข้อดีของการที่เป็นขวดไซส์เนี้ยมันก็คือทำให้เราสามารถใส่ในกระเป๋าแบบแนวสลิงเนี้ยได้ที่มันแบบว่าไม่ได้สูงมากเนี่ยสามารถใส่แบบนี้ได้อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถใส่เข้าไปได้แล้วก็พกไปได้ง่ายๆเพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะใส่ไม่ได้แน่นอนเพราะมันก็จะสูงค้ำขึ้นมานะบางทีก็ต้องนอนอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเปลืองพื้นที่พอเป็นไซส์เนี้ยกระเป๋าที่ใช้ใส่แนวตั้งได้เนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นไซส์สิบหกออนซ์เนี่ยสิ่งที่คุณจะได้มันก็คือไซส์ที่มัน compact ลงนะในขณะที่ปริมาณน้ำเนี่ยมันก็แบบไม่ได้น้อยลงมากเนี่ยถ้าเทียบกันจริงๆมันก็แบบเล็กลงนิดนึงนะอันนี้เทียบไซส์สิบเก้านะอ่าบางคนอาจจะสงสัยนะว่าเออแล้วไอ้แก้วอย่างเงี้ยสมมติเราเอาไปใช้กับพวกร้านกาแฟอย่างสมมติเป็นร้าน Starbucks เงี้ยมันสามารถใส่ได้ไหมจริงๆก็คือต้องบอกว่าปัจจุบันเนี้ยที่พ้นช่วงโควิดมาแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเอา Owala ของเราเนี่ยไปให้ร้านเขาใส่เครื่องดื่มได้เลยซึ่งแก้วไซส์สิบหกเนี่ยมันจะพอดีกับแก้วไซส์กลางของ Starbucks ก็คือขนาด Grande นะเนี่ยเดี๋ยวลอง test ให้ดู อ่านี่คือแก้วไซส์ Grande นะ อ่าเราเทน้ำให้เต็มแก้วไซส์สิบหกออนซ์ตัวนี้นะอืม อ่านี่ก็คือเต็มไซส์สิบหกออนซ์เลยอันนี้เป็นแก้ว Starbucks ไซส์กลางนะไซส์ Grande เนี่ยก็คือเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณเอาแก้วตัวนี้ไปให้ทางร้าน Starbucks เขาเติมกาแฟเนี่ยคุณก็สามารถสั่งไซส์กลางได้ก็คือไซส์ Grande นี่แหละก็จะพอดีเป๊ะเลยเรียกว่าเป็นข้อมูลจุดที่แตกต่างของ Owala ตัวที่เป็น Kid FreeSip เนี่ยกับไซส์อื่นๆทีนี้เดี๋ยวเราเล่าฟีเจอร์อื่นๆให้ฟังด้วยดีกว่าสำหรับเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวเต็มนะแต่อยากดูคลิปรีวิวเต็มก็ได้นะเราก็จะเล่าแบบ full scale เลยนั้นครึ่งชั่วโมงเลยอันนี้เดี๋ยวเราเล่าคร่าวๆให้ฟังละกันเผื่อใครแบบอยากดูจบในคลิปเดียวเริ่มง่ายก่อน Owala เนี่ยเป็นแบรนด์จากอเมริกานะตัวขวดเนี่ยจริงๆก็ผลิตจีนแหละแต่ว่าอันเนี้ยมัน ship ไปที่อเมริกาแล้วมันก็เป็นขวดเกรดเดียวกับที่ขายที่อเมริกาเลยเพราะว่าเรา import จากอเมริกาเราไม่ได้ import จากจีนนะเพราะนั้นมันจะเป็นขวดเกรดเดียวที่เขาขายคนอเมริกาของที่คุณได้จากการซื้อจาก iLove เนี่ยมันจะเป็นของเกรดเดียวกับที่คนอเมริกาซื้อที่อเมริกาเลยหรือว่าถ้าคุณไปซื้อที่อเมริกาก็จะเป็นเกรดเดียวกันถัดมาตัว Owala เนี่ยมันก็ไม่ใช่แบรนด์ no name นะ ถ้าคุณรู้จักแก้ว shake ที่ดังแบบ top top ของโลกเลยมันก็จะมีแก้ว Blender Bottle ซึ่งเป็นแบบแก้ว shake เอาไว้พูด shake โปรตีนอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบบริษัทเดียวกัน เป็นบริษัทที่ทำตัวนี้อ่าก็คือเขาดังจากตัว Blender Bottle ซึ่งเป็นแบบแก้วระดับโลกอยู่แล้วสำหรับคนที่สาย shake สายโปรตีนสายออกกำลังกายน่าจะรู้จักกันดี เขาก็มาทำขวดน้ำซึ่งก็มาเป็นยี่ห้อนี้ก็คือ Owala อันนี้ก็คือให้คุณมั่นใจก่อนว่ามันไม่ใช่แบบว่าเอ้ยแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักที่มาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือแน่นอน แล้วก็วัสดุเนี่ยก็จะเป็นฟรี บี พี เอ นะแล้วก็ no phthalate ด้วยก็คือไร้สารตกค้างไร้สารก่อมะเร็งอะไรต่างๆเนี่ยก็คือไม่มีแน่นอนอ่าแล้วก็จุดเจ๋งที่มันตกทอดมาจากรุ่นพี่ของเขาคือตัว Blender Bottle เนี่ยก็คือว่ามันมีความเป็น leak proof ก็คือถ้าคุณแบบบิดให้มันเข้าที่ของมันนะให้มันแน่นเนี่ยคือยังไงมันก็ไม่รั่วอ่ะเนี่ยเพราะว่า Blender Bottle เนี่ยมันเป็นขวดที่เอาไว้ shake รุ่นพี่ของเขาเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาจะแบบดังมากเรื่องการที่มันแบบมีอัตรารั่วต่ำมากๆ ไว้ใจได้เป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อของทางแบรนด์นี้เลยเขา leak proof ข้อสองสิ่งที่เจ๋งมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกๆคนที่ซื้อ Owala ไปแล้วซื้อซ้ำอีกเนี่ยก็คือตัวฝาของมันนี่แหละฝาของมันเนี่ยก็คือมันเป็นขวดที่มีปากขวดที่สามารถดูดผ่านหลอดก็ได้ หรือว่าจะยกดื่มก็ได้อ่ะเนี่ยมันจะแบบดูดผ่านหลอดหรือยกดื่มข้อดีของมันก็คือว่าเวลาคุณขับรถอยู่ แล้วคุณยกดื่มมันจะแบบบังใช่ป่ะคุณก็ต้องเอียง บางทีมันก็แบบเสียสมาธิแล้วมันก็ลำบากจริงเวลาขับรถถ้าคุณขับรถแล้วต้องยกดื่มอ่ะยกขึ้นมาแล้วจิบอ่ะมันปลอดภัยแล้วก็สะดวกแล้วก็เราเคยเล่าหลายเคสนะอยู่ในห้องประชุมเวลาแบบถ้าคุณจะต้องยกดื่มอะไรเงี้ยมันก็แบบดูไม่ดียิ่งมีน้ำแข็งอยู่บางทีมันก็เสียงดังอะไรเงี้ยนะหรือว่าจะเวลานั่งทำงานอ่ะแบบอย่างเงี้ยเรานั่งทำงานไปกับแบบต้องยก มันก็แบบทำให้สมาธิคุณเสียได้เสียจังหวะในการทำงานได้เพราะฉะนั้นการที่มันมีดูดผ่านหลอดได้แล้วก็ยกดื่มได้ในฝาเดียวโดยที่แบบไม่ต้องเอาหลอดมาจิ้มใหม่ด้วยนะอ่าเนี่ยเพราะหลอดเขาอยู่ข้างล่างเรียกว่าสิงสถิตอยู่ตรงนี้เรียบร้อยอันเนี้ยคือแบบดีงามมากซึ่งทุกคนนี่แบบชอบมากเพราะว่าหลอดเขาใหญ่มากใกล้เคียงกับหลอดชาไข่มุกเลยอะเวลาดูดน้ำแล้วมันเข้าเต็มๆมากอย่างลูกผมเนี่ยปกติขวดเด็กมันก็จะเป็นหลอดเป็นส่วนมากอยู่แล้วพอเขาใช้ตัวเนี้ยเขาจะบอกเอ้ยมันชอบเพราะมันน้ำมันเข้าเยอะหรืออย่างหลานผมก็ซื้อรุ่นสิบเก้าออนให้ไปอย่างเงี้ยเขาก็ชอบมากเพราะว่ามันจิบง่ายแต่ว่าเวลาเขาเล่นกีฬาแบบเวลาพักเที่ยงอะไรอย่างงี้เหนื่อยๆเขายกซดคือเขาก็ใช้ขวดน้ำเยอะนะแล้วแบบเออได้ขวดนี้ไปนี่แบบคราวนี้พกติดตัวตลอดเด็กๆชอบมากจริงอันนี้แล้วเนี่ยไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยเสร็จผมหมดแล้วนะผมซื้อไปให้หลานๆอยากได้กันเพราะนั้นอย่างที่บอกมันดีจริงคือหลายๆคนซื้อไปแจกญาติบางคนซื้อสองใบสามไซส์สี่ไซส์มีหมดลองไปดูในรีวิวได้อ่ะอีกอันนึงที่ผมชอบมากคือขวดน้ำหลายๆขวดเนี่ยมันก็ดีไซน์สวยมันแบบดูดูเรียบมันดูนู่นนี่แต่ว่าพอ จุดที่สัมผัสปากเราอะบางทีมันจะแบบว่าไม่ cover หมด อย่างตัวเนี้ยจุดที่ปากเราสัมผัสกับตัวขวดเนี่ยมันจะถูก cover ไว้ทั้งหมด อันนี้คือจุดที่ดีมาก มันทำให้เรามั่นใจได้ว่ามันจะแบบไม่มีสิ่งสกปรกโดนมันแน่นอน เพราะบางทีมันเป็นพวกสไลด์หรืออะไรบางทีเราใช้ในบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าใช้นอกบ้านบางทีใส่ในกระเป๋าเป้อะไรเงี้ยอ่าแล้วมันแบบเสียบข้างๆอะไรเงี้ยบางทีมันก็เลอะเทอะอะไรเงี้ยนะ การใช้งานก็ง่ายก็คือกดปุ๊บเปิดเลย ตรงเนี้ยเปิดมากดตรงเนี้ย นี่กดด้านบนๆหน่อยนะ ถ้ากดล่างๆมันจะแบบไม่เด้งนะ ต้องกด ขอบบนตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเด้งออกอยู่ละอ่าถ้าคุณแบบต้องใส่ในกระเป๋าเป้ข้างๆอย่างเงี้ยบางทีมันก็แบบไปเผลอกดโดนได้ใช่ป่ะ อันเนี้ยเขาก็จะมีตัวล็อก กดลงไปอย่างเงี้ยก็จะไม่มีทางกดโดนละเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถใส่ในกระเป๋าข้างๆอย่างเงี้ย ที่เป็น side pocket ได้อย่างสบายใจดีมากอ่าโอเคก็คือมีจุดล็อกที่หนาแน่นนะ แล้วก็ตัวเนี้ย ก็จะเป็นมือหิ้วได้ด้วย หลายคนจะคิดว่าเออขวดน้ำพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องมีที่หิ้วก็ได้ เพราะว่ามันจะได้ดูสวยอะไรเงี้ยนะบางคนแบบอยากให้มันดู clean ๆแต่ต้องบอกเลยว่า เวลาที่คุณแบบถือของเยอะๆอ่ะบางทีคุณต้องถือขวดน้ำอ่ะหลายๆขวดพร้อมกันเอาขึ้นบ้านอะไรเงี้ยอ่ะเนี่ยถ้าคุณไม่มีหูหิ้วนะลำบากเลยอ่ะสมมติต้องถือของอีกเงี้ยโอ้เนี่ยอย่างงี้ผมยังถือมือเดียวได้เห็นปะอันนี้คือมีที่หิ้วไว้เนี่ยดีแล้วอันนี้ก็พับเก็บได้ที่หิ้วเนี่ยเป็นดีไซน์ที่ดีมาก อย่างที่เราเล่าไปนะของนิทานเนี่ยเวลาอยู่โรงเรียนเขาต้องเติมน้ำเอง ซึ่งการที่มันเปิดแล้วมันหยอดตรงนี้ได้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากสำหรับเด็กถามว่าแล้วผู้ใหญ่ยังไงก็ไม่ต่างกัน เราใช้ไซส์เนี่ยบางทีเราอยู่นอกบ้านเราก็อยากจะเติมน้ำสมมติเราเอาไปใช้วิ่งหรือเราอยู่ออฟฟิศอะไรเงี้ยเราต้องไปเติมน้ำซึ่งถ้าเกิดเป็นขวดปกติที่รูมันเล็กๆอ่ะเราก็ต้องบิดแล้วเติมซึ่งบางทีไอ้ฝานี่ก็หล่นบ้างบางทีแบบเปิดปุ๊บเศษฝุ่นเศษละอองซึ่งเดี๋ยวนี้เชื้อโรคอะไรมันก็เยอะนะข้างนอกมันก็เข้าหมดเพราะฉะนั้นถ้าเป็นขวดโอวาร่าเนี่ยเนื่องจากฝาใหญ่ใช่ป่ะคุณอยากเติมน้ำอ่ะที่อยู่ออฟฟิศคุณก็มีที่กดน้ำคุณก็เติมนี้ได้อ่ะหรือคุณถ้าแบบอยู่ข้างนอกไปออกกำลังกายไปวิ่ง คุณก็ ซื้อน้ำขวดร้านสะดวกซื้อมาเติมแบบนี้ได้ อันนี้คือจุดที่แบบว่ามีขวดที่รูใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้เยอะมากที่แบบว่าไม่ต้องแบบบิดออกเราสามารถเติมเข้าไปได้เลยอันนี้ผมชอบมากใช้อยู่นอกบ้านเนี่ยก็จะแบบว่าไม่ต้องเปิดฝามาเพราะบางทีฝามันก็มีโอกาสหล่นอีกจุดหนึ่งที่ดีมากของไอ้ตัวนี้คือว่าปากมันใหญ่นะเพราะฉะนั้นเวลาใส่น้ำแข็งเนี่ยที่เราทำตามบ้านเนี่ยมันก็ใส่ได้แบบง่ายมากเนี่ยอ่าแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะที่เป็นจุดเด่นของไอ้ตัวฝานี่เลยก็คือว่าเนี่ยทุกไซส์อ่ะฝามันจะเท่ากันอ่าสามารถสลับไปสลับมาได้หมดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของแบบไซส์สาม สองไซส์อะไรมันสามารถเอามาเปลี่ยนได้หมดเลยนะต่างกันแค่ตัวหลอดอ่ะคุณมีขวดนี้คุณก็เอาฝานี้ นี่อันนี้ของไซส์สิบหกออนซ์เนี่ยอยากให้อันเนี้ยมันเป็น ต้องเปลี่ยนหลอดหน่อยนะอ่าเนี่ยวันนี้อยากจะใช้ขวดใหญ่อ่าแต่อยากได้ หัวเป็นแบบว่าสีสีหน่อยอันนี้เป็นสีชายมาร์เบลโลนะอ่าอันเนี้ยเราก็เอาฝาของอันเนี้ยไปใส่ได้สนุกมากเลยแล้วไปดูสีสีเยอะมากอันเนี้ยก็สำหรับคนที่ชอบความวาไรตี้ของสีสันนะหลายคนก็เลยซื้อไปเลยหลายสีเราแบบเอาไป mix กันใช้หลายไซส์ได้ไม่มีปัญหาเลยอ่านี่ก็คือเรื่องสีนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นแบบ detail นะคือว่าอย่างหลอดที่เขาใช้เนี่ย เขาก็ แต่ละ อันเนี่ยก็จะแบบว่ามีหลายๆสีเลยอ่ะแต่จะมีสองสีเนี้ยสี Sea Monster ที่เป็นสีดำเนี่ยกับตัวสี Bunny Business เนี่ยจะเป็นหลอดสีเดียวกันอ่าเนี่ยจะเป็นสีเขียวตัว Bunny Business อันนี้ ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันถ้าเป็น หลอดอื่นๆเนี่ยเนี่ยเขาก็จะแบบ ทำให้มันเป็นคนละสีอ่าเพราะฉะนั้นเวลาคุณไปล้างหรืออะไรเงี้ยที่บ้านอ่ะก็สบายใจได้คือแบบแยกสีกันแน่นอนนะ Fishy Splashy อันเนี้ยก็จะเป็นสีแบบเหลืองๆส้มๆหน่อยโอเคยกเว้นว่าคุณซื้อสองสีนี้นะหลอดจะสีเดียวกันอ่าสำหรับคนที่แบบว่าซีเรียสเรื่องแบบสุขอนามัยเรื่องแบบเออเวลาล้างแล้วอยากใช้หลอดของตัวเองอะไรเงี้ยนะอ่าอันนี้ก็ดูสีแยกได้อ่ายกเว้นคู่นี้ที่เขาจะสีหลอดเหมือนกันอันนี้ก็คือจุดที่มันมีความโดดเด่นนะแล้วก็วัสดุเนี่ยตรงบริเวณมือจับตรงเนี้ย texture มันจะแบบว่าหนึบๆหน่อยเวลามือเปียกเราสามารถจับแล้วหมุนได้ง่ายๆอ่าอันเนี้ยก็คือว่าเป็นอีกแบบความ detail ที่เขาคิดมาให้แล้วก็ detail อีกอย่างนึงเห็นไหมขวดมันจะเป็นทรงแบบนี้ตัดตรงนี้อ่าให้เราสามารถจับได้ง่ายเวลาคุณจับปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ามือแบบนี้อ่าอันนี้คือแบบดีงามมากจริงสำหรับคนที่เอาไปลองใช้หลายๆคนแล้วเนี่ยก็ติดใจกันทุกคนตัวขวดเนี่ยก็จะเป็นขวด insulate นะเก็บความเย็นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าตัวฝาเนี่ยสามารถล้างด้วย dishwasher ได้คือเข้าเครื่องล้างอะไรได้ปกติเลยแต่ตัวขวดเนี่ยยังแนะนำให้ล้างด้วยมือนะคือมันต้องขัดต้องอะไรเข้าไปนะแล้วก็ด้านบนตรงนี้สามารถดึงออกได้ปุ๊บนี่เห็นไหมเอาไปล้างได้แยกส่วนได้แบบนี้เลยส่วนนี้ก็แยกง่ายๆประกอบง่ายๆนี่ดึงออกแบบนี้คือแบบมันจะเป็นชิ้นส่วนง่ายๆเลยเพราะนั้นเวลาล้างมันค่อนข้างจะแบบว่าไม่ได้มีความซับซ้อนนะถ้าจะมีจุดที่แบบเสียดายนิดนึงก็คือด้านล่างเขาไม่ได้แบบมียางกันกระแทกนะบางยี่ห้อเขามียางกันกระแทกมันก็จะแบบว่าลดเรื่องของการ anti slip หรือว่าเรื่องของเสียงดังแต่ว่า Owala เนี่ยจริงๆเขาจะมีตัว bottle boot ที่เป็นยางให้ครอบแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีออกสำหรับรุ่นสิบหกออนเดี๋ยวถ้าเขามีออกมาเมื่อไหร่ที่เป็นแบบ bottle boot สำหรับไซส์สิบหกออนเดี๋ยวเราเอาเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราบอกกันอีกทีนึงแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นแบบ detail ของเขาคือแบบตรงโลโก้ที่เป็น Owala เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแต่ละสีเขาก็จะแบบว่าเป็นคนละสีเลยนะอ่านี้ก็จะเป็นสีเขียวอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นแบบอมม่วงๆเข้มๆหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบว่าสีเทาอะไรเงี้ยนะเออเขาก็จะแบบว่าเหมือนแบบเล่นกับสีค่อนข้างเยอะอะสำหรับแบรนด์นี้แล้วก็เรื่องสีเนี่ยนะตอนนี้ถ้าเป็นไซส์นี้อย่างที่บอกนะตอนที่ผมรีวิวเนี่ยมีห้าสีแล้วเราได้มาหมดเลยนะตอนนี้คือครบเลยเพราะนั้นถ้าคุณอยากได้สีไหนต้องรีบหน่อยเพราะว่าเว็บหลักของเขาเนี่ยบางสีก็เริ่มหมดแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าสั่งหลังจากเนี้ยยังมีสีไหนเหลืออยู่บ้างอ่าเพราะว่าแต่ละล็อตมาเราก็ต้องดูว่าเออทางบริษัทเขาเหลือสีไหนให้เราสั่งบ้างเหมือนกันเพราะนั้นตอนนี้ถ้าคุณดูอยู่คนแรกๆเนี่ยแนะนำเลยอยากได้สีไหนสั่งด่วนเพราะหมดแล้วเราไม่รู้ว่ามันจะมีอีกหรือเปล่าแล้วก็ถ้ายังไม่ถูกใจสีพวกนี้ลองเข้าไปดูได้ในเว็บเผื่อบางทีมันมีสีใหม่ๆมาเพราะว่าแบรนด์นี้เขาเติมสีใหม่ๆมาเรื่อยๆนะเรื่องสีสันนี่บอกเลยว่ามีมาเรื่อยๆแล้วก็สีพวกนี้ส่วนมากมันจะเป็น season ก็คือว่าจบ season นี้เดี๋ยวปีหน้าปุ๊บเนี่ยก็จะแบบว่า discontinue ละแล้วก็เป็นสีใหม่มาเพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบสีนี้บางทีแบบเอ้ยเดี๋ยวรอปีหน้า ค่อยซื้อละกันอะไรเงี้ยบางทีมันไม่มีแล้วนะถ้าคุณชอบสีไหนเนี่ยอาจจะแนะนำว่าซื้อไว้ก่อนอ่านี่ก็เป็นฟีเจอร์คร่าวๆเนาะที่เราเล่าให้ฟังใครอยากแบบดูคลิปเต็มก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งได้ที่เราเป็นการเล่าแบบเต็ม full scale เลยของทั้งหมดทั้งเรื่องการดีทรงดีไซน์อะไรด้วยเดี๋ยวเราให้ดู test เรื่องของการเก็บความเย็นแล้วเดี๋ยวกลับมานี่เราใส่น้ำแข็งเข้าไปปึ๊บอ่ะ ใส่ให้เต็มเลยนะ ปึ๊บ โอเคนี่เราใส่แบบเกือบเต็มแล้วนะนี่เราปิดฝาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใส่น้ำลงไปเลยเดี๋ยวมันจะปิดไม่ได้เพราะว่าน้ำมันจะแข็ง อ่าแล้วก็เราเทน้ำเย็นลงไปนะอันนี้คือน้ำเย็นเรากรอกลงไปอย่างนี้เลย อ่าอันนี้ใส่น้ำเย็นนะให้มันเต็มเลยอ่าเดี๋ยวปิดก่อนเขย่านะให้น้ำมันเย็นทั่วก่อน อ่าแล้วเดี๋ยวเราจะวัดอุณหภูมิกันดู อ่านี่เป็นเครื่องวัดอุณหภูมินะเป็นแบบวัดอาหารเลยเดี๋ยวเราเสียบเข้าไปปึ๊บ อ่าอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สองจุดสาม องศาเซลเซียสนะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสิบห้านะวันที่แปดพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าอุณหภูมิจะเป็นยังไงอันนี้ก็คือผมจะปิดไว้เลยนะแล้วก็คือไม่ยุ่งกับมันละแล้วก็ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องอันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะจากที่เมื่อวานเนี่ยเรา test ใส่น้ำแข็งใส่น้ำไว้เมื่อวานตอนประมาณเที่ยงสิบห้าตอนนี้อยู่ที่เที่ยงห้าสิบสองผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าอุณหภูมิเป็นไงเมื่อวานเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสององศากว่าๆมาเดี๋ยวเราเปิดก่อนนะปึ๊บ อ่าเดี๋ยวเราเอาเครื่องวัดใส่เข้าไปปึ๊บ อืม ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะ อ่าสิบหกองศากว่าๆจากเมื่อวานที่อยู่ที่ประมาณสององศากว่าเนี่ยผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงครึ่งก็ขึ้นมาที่สิบหกองศาเนี่ยผมว่าโอเคเลยก็คืออย่างที่บอกไอการที่บอกว่าเก็บได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะเท่าเดิมอุณหภูมิมันก็ค่อยๆสูงขึ้นแต่สูงขึ้นอย่างช้าๆอ่าซึ่งอันเนี้ยคือยี่สิบสี่ชั่วโมงมันเพิ่งสูงขึ้นมาสิบหกองศาจิบปุ๊บ ก็ยังเย็นอยู่อาจจะอาจจะแบบไม่ได้เย็นเจี๊ยบอะไรขนาดนั้นแต่มันก็อย่างที่ว่ามันผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วผมว่าอันเนี้ยโอเคต้องบอกงี้ไอการ test แบบเนี้ยมันก็อาจจะแล้วแต่คนนะบางทีเดี๋ยวเราไป test รอบใหม่ด้วยลักษณะของน้ำของน้ำแข็งมันก็อาจจะแตกต่างกันได้แต่อันนี้เราก็ test ให้ดูสำหรับเคสนี้ให้เห็นว่าอ่ะมันได้ประมาณนี้คุณก็อาจจะไปลอง test เล่นดูของคุณก็ได้มันก็อาจจะมีผลแตกต่างกันแล้วแต่ลักษณะของน้ำแข็งปริมาณน้ำกับน้ำแข็งอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการทดสอบการเก็บความเย็นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูสรุปกัน test เก็บความเย็นให้ดูไปแล้วถ้าคุณดูคลิปอยู่ก็คือเราเอาคลิปของที่เราถ่ายพรุ่งนี้อ่าที่เราแบบว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเรา test ใส่น้ำแข็งกันแล้วก็เดี๋ยวเก็บพรุ่งนี้เนี่ยถ้าคุณดูถึงตอนนี้คุณก็น่าจะเห็นไปเรียบร้อยแล้วว่าการเก็บความเย็นเป็นยังไงบ้างก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการรีวิว Owala Kid FreeSip นะอ่าเป็นรุ่นสิบหกออนก็ไม่ต้องคิดก็ได้เป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ใช้ได้หมดใครสนใจเนี่ยสอบถามเข้ามาได้ที่ทาง ไลน์ at iLoveToGo หรือจะทาง Facebook Messenger ก็ได้นะสงสัยอะไรมีสีไหมเมื่อไหร่สีใหม่จะเข้ามาอย่างเงี้ยถามได้หมดเลยแล้วก็ถ้าอยากสั่งซื้อก็ช่องทางเดียวกัน ไลน์ at iLoveToGo แล้วก็ Facebook Messenger เช่นเดียวกันรวมไปถึง ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo ดอท คอม สแลช ช็อป Shopee Lazada Line Shop TikTok Shop อ่าอันนี้สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลย แล้วก็ย้ำเหมือนเดิมทุกครั้งนะ ถ้าคุณจะซื้อสินค้าตัวไหนเนี่ยเราอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนที่ ไลน์ at iLoveToGo เข้ามาถามได้ว่าเออตอนนี้มีส่วนลดอะไรยังไงไหมอันเนี้ยเดี๋ยวทางแอดมินเขาดูให้ เพราะว่าบางทีคุณอาจไม่ต้องไปลอง Double Day สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง อะไรเงี้ยหรือบางทีสินค้าเพิ่งหมดโปรไปอะไรเงี้ยบางทีก็ให้ได้ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะ ไม่ได้เป็นการการันตีว่าได้นะบางสินค้าก็อาจจะได้บางสินค้าก็ไม่ได้บางช่วงเวลาก็ได้บางช่วงเวลาก็ไม่ได้อันนี้ แล้วแต่สินค้าแล้วแต่ช่วงเวลาเลยขอบคุณครับผม